สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับและทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะอ่าน Random ที่ 199 เป็น Random ก่อน 200 นี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนี้นะครับ ขอแจ้งข่าวก่อนนะ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ทางช่องนะครับจะมีการทอดกฐินที่วัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกนะครับ ทางช่องนะครับเลยได้จัดทำเสื้อช่องขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเสื้อสีเขียวนะครับ สีเขียวเป็นสีมงคลในวันอาทิตย์นะครับ ใครใส่ก็เป็นสิริมงคล ผมก็เลยเลือกสีเขียวในการทำเสื้อช่องในครั้งนี้นะครับ เสื้อราคาตัวละ 280 บาทนะครับ เป็นการ pre-order เนาะใครที่สั่งเสื้อนะครับ จะไปร่วมกฐินก็ได้ หรือจะอยากสั่งเสื้อช่องไป อยากใส่ได้หมดเลยนะครับ บนเสื้อช่องจะมีโลโก้สัญลักษณ์นะครับ เครื่องรางอยู่บนหน้าอกข้างซ้ายด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ใครสนใจนะครับ สามารถสั่งได้ทาง LINE นะครับ ผมจะแปะลิงก์ LINE นะครับ หรือทางมุมขวานะครับ ล่างจอนะครับ จะมีแอดไลน์ตรงนี้อยู่นะครับ แอดเข้ามาบอกสอบถามแอดมินได้นะครับ มีขนาดไซส์บอกนะครับ ในการทักมาพูดคุยกันเนาะ โอเค อ่ะ วันนี้นะครับพิเศษเนาะ เพราะว่าเป็น random ที่ 199 ผมมาใช้ไพ่ Oracle ในการอ่านพลังงาน random ในวันนี้นะครับ เป็นไพ่รักสำหรับนี้นะครับ เป็นสำหรับที่ได้มาใหม่นะครับ แล้วก็การเล่าเรื่องราวเนี่ย รูปภาพมันจะบังคับเรื่องราวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องราวใดๆมันแทรกเข้ามาในความรู้สึกของผมผมจะอ่านให้ฟัง หน้าไพ่มันเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นรูปคน เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะ อ่ะ เราจะมาเล่าเรื่องราวกันว่าวันนี้ไพ่ Oracle ชุดนี้จะเล่าเรื่องราวแรนดอมอะไรให้คุณได้ฟังกันเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับอ่ะขออนุญาตใช้ไพ่รัก Oracle นะครับในการเช็คพลังงานก่อนนะ ผมขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนเลยนะครับ ตัวเลขจะมีบนหน้าไพ่อยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตเช็คพลังงานแรนดอมที่ 199 ครับ ว้าว เปิดมาก็มีการถูกทำร้าย ไพ่ชุดนี้มันเล่าไปเรื่องเดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวนะครับ เราบอกทุกคนหลายครั้งแล้วว่าถ้าบังเอิญอ่านไพ่สำรับไหนกันแล้วเราได้หยิบไพ่ไหนขึ้นมาเป็นตัวสาธิตอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นตลอดจริงๆนะครับเห็นไหม นะมันก็ยังจะขึ้นอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวดูไพ่ใต้สำรับกัน เนี่ย โห ไพ่ชัดมากเลยอะมันมีการโบ้ยความผิด คือ อินโทร กับพลังงานผมแยกไม่ออกจริงขออนุญาตอ่านเลยนะครับ คือความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเนี่ย มีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่แบบ ไพ่ใบนี้มันคือนาน ตั้งแต่คุณเริ่มเติบโตมาด้วยกัน นะครับแล้วในความสัมพันธ์เนี่ย มันมีคนคนหนึ่งที่ยอมให้อีกคนตลอดเลย ยอมเป็นเครื่องระบายอารมณ์ แบบนี้นะครับ ยอมเพื่ออยากให้มีกันทั้งที่บางที ไม่อยากมีไม่อยากแบบเหมือนเหนื่อยไม่อยากต้องไม่ได้ต้องการอยากจะมีเรื่องอะไรแบบนี้แต่ก็คนคนนี้ยอม อยากมีก็ปล่อยให้ ถ้าไม่ใช่เรื่องของเซ็กส์นะครับอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่คุณยอมให้กับเขาและใช้ชีวิตกับเขามาแบบที่ใช้คำว่าทนทุกข์ทรมานทนอยู่กับเขาเพราะว่าอยากให้ความรักตรงนี้มันยังอยู่แล้วก็ยอม นะครับกับอีกกรณีหนึ่งคือ เขาไปมีความสัมพันธ์ ไปเที่ยวเขามีความสัมพันธ์ไปเที่ยวไปมีคนอื่นแล้วก็อยู่กับคุณแต่พอคุณจับได้พอคุณรู้เรื่องเขาก็โบยความผิดให้กับคุณว่าที่เขาทำแบบนี้ที่เขาต้องเลือกแบบนี้เพราะเป็นคุณ นะครับเนี่ยพลังงานมันเป็นแบบนี้เพราะว่าไพ่มันขึ้นเลยว่ามันมีคนคนหนึ่งที่หลงในกามราคะหลงในความต้องการของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตไปแบบมั่วซั่วและก็ทำร้ายอีกคนนึง ทั้งที่อีกคนนึงเนี่ยอยู่ด้วยกันมานาน แล้วไปมีความสุขเนี่ยไปมีความสุขกับเรื่องกามเรื่องสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นความสุขและทำร้ายอีกคน ได้ทุกเรื่องเลย และตอนนี้ตอนที่คุณเข้ามาฟังเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันรู้เรื่องแล้ว และตัวของเขากับคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วมันมีการขึ้นโรงขึ้นศาลมีการฟ้องศาลกันอยู่แต่ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันมันมีบุคคลที่3รู้เรื่องคุณแล้ว นะครับว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาบนหน้าไพ่ชุดนี้นะครับจะมี15นะครับ48 80 24 83และ85นะครับนี่คือเลขที่เห็นบนหน้าไพ่เนาะ ถ้าวันนะครับจะมีวันจันทร์นะครับวันอาทิตย์ นะวันพุธนะครับพุธกลางคืนนะ มีอะไรอีกไหมวันอังคารนะครับ วันพฤหัสพูดไปแล้วเนาะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นวันนะ โอเค มาดูกันนะครับว่า Tarot ในวันนี้ไพ่จะเล่าอะไรให้ฟังกันนะ โอเค เริ่มนะครับ ฝั่งคุณ ไพ่เล่าไปว่า ความสัมพันธ์นี้ มันเกิดขึ้นจากการที่ตัวของเขาเอง เข้ามาหาคุณก่อน นะครับความสัมพันธ์นี้เขาเข้ามาหาคุณก่อนเขามาช่วยคุณบางอย่าง ตามหน้าไพ่นะครับผมจะเล่าตามหน้าไพ่ เขาเนี่ยเข้ามาช่วยคุณเข้ามาจีบคุณนะครับหรือเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณทั้งที่คุณกับเขามีความต่างบางอย่างตั้งแต่แรกนะครับไพ่ขึ้นว่าคุณกับเขามีความต่างกันแต่ว่าเป็นความต่างที่แบบ ทำให้คุณกับเขาได้พบได้เจอกันนะครับ และในพลังงานตอนที่คุณได้พบกับเขาเนี่ย ตัวของคุณเองอ่ะ มีประสบปัญหาบางอย่างในชีวิตหรือมีเรื่องบางอย่างที่คุณแบบไม่ได้เป็นตัวเองและเขามาดึงและนำพาคุณเพื่อให้คุณได้เป็นตัวเองบางอย่างคนคนนี้นะครับ <coughs> แต่ตามหน้าไพ่เนี่ย คนคู่นี้คุณกับเขาเนี่ยมีพลังงานของการที่ เขาไม่ได้โสดตั้งแต่แรก ที่คุณได้พบได้เจอกันเขาไม่ได้โสด มาเล่าต่อนะไม่รู้ไพ่จะเล่าอะไรนะครับ เพราะว่าไพ่ของเขาว่ามีการแต่งงาน แล้วมาพบมาเจอคุณ เนี่ยเห็นป่ะมันเป็นการเข้าหาจากฝั่งเขา คือคำว่าไม่ได้โสดของผมเนี่ย เขา ในพลังงานนี้นะเขาอาจจะมีการจัดหาคู่หรือแบบครอบครัวเขาหรือสิ่งรอบตัวเขามีการจัดหาคนที่เป็นคนของเขาอยู่แล้วตั้งแต่แรก ไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานของใครนะครับแต่ขออ่านตามพลังงานตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณนะคนคนนี้ เขาชอบคุณไพ่ขึ้นว่าเขาชอบคุณเห็นปะ เขาอยากมีความสัมพันธ์แบบกับคุณไปจนแก่แต่ว่าในหน้าที่ของเขาว่าเป็นลูกในหน้าที่อะไรบางอย่างเขาก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้น เนี่ยมีการรับผิดชอบหน้าที่บางอย่างที่มาจากคนที่เป็นพ่อแม่เขา ดังนั้นไอ้ครอบครัวหรือการแต่งงานตรงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ครอบครัวเขาอาจจะมีการจัดวางบางอย่างหรือครอบครัวเขามีการเลือกคนที่ใช่ไว้แล้วหรือคนรอบตัวเขามีการเลือกคนที่เหมาะกับเขาไว้แล้วแต่เขามาพบมาเจอคุณมาชอบคุณ นะครับ มาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ ส่วนคุณเนี่ย คุณคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมาะกับคุณมาก แม้มันจะมีความต่างที่คุณก็รู้ว่าคุณกับเขาต่างกันแต่คุณรู้สึกว่าการมีเขามันมีความสุขเป็นความสุขของคุณนะตามหน้าไพ่ เห็นป่ะคุณ เขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปได้ยากอะดูดิดูไพ่เขาดิดูความรู้สึกตรงกลาง เนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องเขาว่ารู้ตั้งแต่ day one ตั้งแต่แรกแล้วว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปได้ยากมันเป็นไปไม่ได้อะ แต่ตัวของเขาเองอะ เขารักคุณมากเขาถูกตาถูกใจคุณเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นเรื่องพรหมลิขิตอะมันเป็นเรื่องสิ่งที่ดีวายบางอย่างนำพาคุณกับเขาพบมาเจอกันเขาถูกชะตาคุณมากๆแล้วคุณเองคุณก็รักเขามากๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะมันไปต่อไม่ได้บางอย่าง คุณอ่ะถึงได้เสียใจไพ่ของคุณมันมีความเสียใจเกิดขึ้นแต่ไพ่ไม่ได้บอกผมนะว่าเสียใจเรื่องอะไรแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันเป็นความเสียใจของคุณทั้งคู่นะ เนี่ยฝั่งเขาก็เสียใจแต่เรามองว่าคุณน่ะไพ่ไม่ได้บอกผมว่ามันมีการพูดคุยหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาแทรกหรือไม่นะครับแต่ณพลังงานตรงนี้ตัวเขาเองรู้ว่าคุณกับเขาเป็นไปไม่ได้คุณเองก็มีความเสียใจบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้เกี่ยวกับเขาทั้งที่ความรู้สึกของคุณทั้งคู่มันยังใช่อยู่เลย แต่มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณทั้งคู่มันไปต่อกันไม่ได้นะครับแต่คุณเสียใจมากๆเลยคุณอยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่ปลอบประโลมคุณหนักมากเลยตามหน้าไพ่นี้นะครับหรือคนที่คุณไว้ใจ โอ้ คือที่คุณกับเขาไปกันต่อไม่ได้อะเพราะเขามีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ กับใครบางคน เขาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครบางคนโดยที่เป็นคนที่เขาพบเจอ อยู่ในครอบครัวของเขาเห็นปะ เป็นพ่อแม่ทำให้เขาได้พบเจอคนคนนี้แล้วเขาก็ต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์คนคนนั้นนะครับ แต่ฝั่งของคุณเนี่ย คุณเองอ่ะบาดเจ็บ พ่อแม่ต้องดูแลคุณคนรอบตัวต้องดูแลคุณเพราะว่าเขาไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณดูนี่ดิ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ของเขามันเป็นการถูกจัดวางที่เขาไม่โอเคจริงๆนะดูหน้าไพ่นี้ดิ โคตรเหงาเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ คือโหคุณดูดิไพ่เขามันชัดมากเลยอะ ผมมั่นใจว่าคนคนนี้คนของคุณถูกจัดวางถูกบังคับถูกอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องอยู่ตรงนั้น ต้องมีการแต่งงานตรงนั้นเริ่มต้นความสัมพันธ์ตรงนั้นเพราะไพ่มันชัดเลยว่า มันเป็นเกม มันเป็นการจัดวางเป็นการถูกบังคับที่เขาอึดอัดมากๆเนี่ย การกดบังคับแต่ตัวของคุณเองคุณรู้สึกว่า ทำไมตัวคุณถึงมาพบมาเจอต้องมาเสียใจเรื่องของเขา ทำไมเกมรักนี้ความสัมพันธ์นี้มันถึงไปไม่ได้อุปสรรคมันถึงได้เยอะขนาดนี้คุณไม่รู้เลย ทั้งๆที่คุณกับเขาก็รักกันดี ผมไม่รู้ว่าคุณจะรู้ไหมว่ามันมีตัวแปรที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในฝั่งของครอบครัวเขาในฝั่งของคนรอบตัวเขาบางอย่าง แล้วในขณะที่ตัวเขาอะ อยู่กับคนของเขานะอยู่กับคนของเขา แต่เขาคิดถึงคุณ อยู่กับสิ่งที่เขาต้องอยู่อะ เขาคิดถึงคุณ เวลาที่เขาใช้ชีวิตของเขากับคนคนนั้นเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้ คิดถึงบางอย่างที่คุณได้เตรียมตระเตรียมให้เขาตลอดเวลาตามหน้าไพ่นะครับ ส่วนตัวคุณอะคุณพยายามมองหาสิ่งอื่นมองหาคนอื่นแต่ทุกครั้งที่คุณมองหาคนอื่นคุณจะนึกถึงเหตุการณ์ดีๆที่เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาตลอดเวลาเลย ไพ่ชัดมากเลยอะ คือ ฝั่งเขาอะ อะไรเป็นสิ่งที่คุณเคยให้เขาไว้นะเขาเก็บ อะไรเป็นสิ่งที่คุณเคยให้เขาไว้แล้วเขา มันเป็นสื่อรักมันเป็นสิ่งที่เป็นจุดเชื่อมใจระหว่างคุณทั้งคู่เขายังเก็บเอาไว้เพราะว่าในวันที่ใจเขาไม่ไหวร่างกายเขาไม่ไหวเขามองของที่คุณให้หรือสิ่งที่คุณให้มันมีความสุข ผมมั่นใจว่าเขาจะเก็บสิ่งที่คุณให้เอาไว้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างในสิ่งที่คุณเก็บเอาไว้คุณให้เขาไว้เขาเก็บหมดทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนตัวของคุณเองอ่ะคุณสงสัยว่า บางอย่างที่คุณได้ตระเตรียมหรือเก็บเอาไว้ให้เขาอ่ะเขายังเก็บเอาไว้ไหมยังอยู่ในตัวเขาหรือเปล่ายังมีในความรู้สึกเขาบ้างไหมมันยังอยู่นะครับ แล้วทุกครั้งที่คุณนึกถึงเรื่องราวที่คุณทำให้เขาหรือบางอย่างที่คุณทำให้กับเขาอ่ะ บางคนนะฝั่งของคุณเนี่ย คุณแอลกอฮอล์กินแอลกอฮอล์หนักมากเสียใจหนักมากอ้วกด้วยเครียดด้วยร้องไห้ด้วย พอยิ่งคุณคิดถึงสิ่งที่คุณทำให้เขาคุณยิ่งเสียใจ ไพ่มันไม่ควรจะเล่าดิ่งขนาดนี้เนาะมาดูต่อครับ ตัวเขาเองเนี่ย ผมบอกแล้วว่าเวลาเขาอยู่กับคนของเขาเนาะเขาแอบส่องคุณนะแอบส่องแอบดูชีวิตคุณแอบติดตามคุณน่ะ GPS น่ะว่าคุณเป็นยังไงบ้างไม่มีเขาคุณเป็นยังไงบ้างคุณมีความสุขมีใครเข้ามาไหมในชีวิตของคุณเขาติดตามดูคุณผ่านโซเชียลมีเดีย นะครับเนี่ยไพ่ชัดเลย แต่ตัวของคุณน่ะ คุณยังเก็บภาพความทรงจำของคุณกับเขาเอาไว้ นะครับแล้วคุณก็พยายามมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆผ่านแอปพลิเคชันผ่าน LINE ผ่านแบบ แอปหาคู่อะไรก็แล้วแต่คุณพยายามจะหาคนใหม่ๆเพื่อจะนำพาตัวเองออกไปจากจุดนี้นะครับ ว้าว ไพ่แปลกมาก แล้วในพลังงานของเลข7นะครับ7วัน7เดือนประมาณนี้ ตัวของคุณเองอ่ะจะมีการพบเจอเขา กับคนนั้น ในพลังงานของเลข7นะครับ คุณจะพบเจอเขากับคนคนนั้น และคุณจะเห็นการเมินเฉยบางอย่างกับคนคู่นี้เห็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเราไม่รู้ว่าคุณจะพบเจอเขาจากทิศทางไหนแต่ไพ่บอกว่าคุณจะพบเจอเขาจากการที่มีบุคคลที่3นำพาให้คุณได้รู้นะครับนำพาให้คุณได้เห็นเรื่องราวเขากับคนคนนั้นแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ใบนี้เห็นไหมครับเป็นความสัมพันธ์ที่เมินเฉยต่อกัน แล้วของเขานะในพลังงานของเขาเนี่ยที่เขาเมินเฉยต่อกันเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันเป็นความพยายามตลอดเวลาจากคนคนหนึ่งที่ให้คนคนหนึ่งต้องสนใจตัวเอง นะครับ คุณดูพลังงานฝั่งเขาดิ เห็นปะ พลังงานฝั่งของเขาเนี่ย ของเขาก่อนนะ คนคนนี้ ทำให้คนของคุณน่ะ ต้องพยายามเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาไม่อยากเป็น ต้องพยายามไปอยู่ในสังคมไปอยู่ในกลุ่มคนไปอยู่ในอะไรบางอย่างที่คนของคุณไม่เคยเป็นแบบนั้นและไม่อยากจะเป็น เนี่ย อาจจะเป็นการอยู่แบบติดหรูติดแพง <coughs> หรืออยู่ในแบบกระแสแห่งเงิน <coughs> ที่ต้องทำให้ตัวเองอยู่ได้ต้องดูดีตลอดเวลาเพื่ออยู่ตรงนั้น ต้องเพราะมันมีเรื่องของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องอะ ที่เขาอยู่ตรงนี้ คนของคุณนะ แต่ตัวของคุณเองเนี่ย ตัวคุณอะพยายาม up skill ตัวเอง เรามองว่าพอคุณพบคุณเจอตัวเขากับคนคนนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่มันแตกต่าง ระหว่างคุณกับคนนั้น คุณเลยพยายาม up skill ตัวเองเพื่อให้ตัวของคุณมีเลเวลมีความน่ารักมีรูปร่างหน้าตามีรสนิยมที่สูงขึ้น ตอนหลังจากที่คุณเจอเขา กับคนคนนั้น พลังงานเขามันชัดมากเลยเห็นปะ เขาเป็นคนที่ต้องยอมคนคนนั้นตลอดเวลาทำทุกอย่างเพื่อให้คนคนนั้นต้องอยู่ตรงนั้นคือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีความสุขที่จะอยู่ครับ เห็นปะเห็นหน้าไพ่ไหม เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ใครเหย่งมีอุปสรรคปัญหาตลอดเลยแล้วเขาต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองตลอด กลับกันถ้าคุณยังอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ย คนที่ดูแลเขาคือคุณ คนที่เอาใจใส่เขาคือคุณแต่พอเขาอยู่กับคนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่ต้องเป็นไพ่ใบรองอ่ะ คนคนนั้นถือไพ่เหนือเขาตลอดเวลาเลย พออยู่กับคุณ คุณดูแลเขาดีมาก เนี่ยดูแลเขาดีมากอะไรที่มันยากคุณก็ทำให้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เกินกำลังหรือเขาทำไม่ได้คุณก็ดูแลอย่างดี แต่พอไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาว่าอะไรที่ยากเขาต้องทำแทนทำให้คนนั้นหมดเลยไม่ว่าจะยากไหนเขาต้องทำหมดนะครับแต่ตัวของคุณเอง คุณรู้สึกว่า พอคุณเจอเขาอะใจคุณอะ จะรู้สึกเป็นห่วงเขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับเขาว่าเขาเป็นยังไงเขามีอุปสรรคปัญหาในชีวิตคู่ของเขาเป็นยังไงบ้างทั้งที่ตัวคุณก็ไม่ได้ดีนะ ไม่ได้แบบมีความสุขดีอะแต่ความรักที่คุณยังมีให้เขามันยังมีไง คุณก็เลยเป็นห่วงเขานะครับ ดูดิเห็นปะห่วงไหมอะ คุณห่วงเขามากอะพอคุณเจอเรื่องราวคุณรู้ว่าเขากับคนคนนั้นเป็นยังไง เห็นปะ ไพ่ชัดมากเลย เขากับคนคนนั้นมันมีความแตกต่างกันบางอย่าง เป็นความแตกต่างเรื่องอายุเรื่องฐานะเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาต้องอยู่เพราะการจัดวางบางอย่าง การที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีความต่างเยอะมากและตัวของคุณเองอ่ะ เขาต้องพัฒนาตัวเองหนักมากเพื่ออยู่คนคนนี้ นะครับตามหน้าไพ่เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนของคุณอ่ะเขาชอบความรักที่มันเกิดจากการหล่อหลอมเป็นความรักที่ค่อยๆพัฒนากันมาแต่ว่าพออยู่ตรงนี้มันไม่เป็นตัวเองเลยสักอย่าง ส่วนตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเองอ่ะมีความต่างกันนะแต่เป็นความเข้ากันได้บางอย่างเพราะว่าตัวของคุณกับเขาเนี่ย มันมีการเติบโตบางอย่างมาด้วยกันคุณมีความต่างแน่นอนคุณกับเขาเนี่ยต่างเหมือนที่เขาอยู่ตรงนี้แต่ต่างไม่ได้เยอะเท่าเขากับคนคนนั้น นะครับ คุณดูดิดูไพ่ความตรงดูไพ่ตรงกลางดิ Devil โห เขาต้องใช้ตัวตนของเขาร่างกายของเขาหน้าตาของเขาบางอย่างเพื่อทำให้คนคนนี้อยู่กับเขาไม่ว่าจะเป็นการ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาอยู่ตรงนี้นะผมไม่รู้จริงๆแต่ไพ่มันบอกว่าเขาพยายามจะมีลูกมีบุตรมีความมั่นคงบางอย่างเพื่อให้คนคนนี้อยู่กับเขา ผมไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่ไพ่เล่าแบบนี้นะผมไม่รู้จริงๆแต่ไพ่ของคุณเนี่ย ไพ่ของการมีบุตรเดวิลกับไพ่ใบนี้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะ ถ้าเป็นไปได้ในอดีตอะถ้าคุณมีลูกมีบุตรกับเขาหรือในกรณีที่คุณมีลูกกับเขาแล้วเนาะ ลูกยังเป็นจุดเชื่อมระหว่างคุณกับเขาอยู่แต่ถ้าคุณยังไม่เคยมีลูกด้วยกัน คุณจะรู้สึกว่า ในวันนั้นในตอนนั้นที่ยังมีกันน่ะคุณน่าจะมีบุตรด้วยกันอย่างน้อยลูกก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณนึกถึงเขาได้ นะครับมี2กรณีในไพ่3ใบนี้นะครับ อ่ะมาดูไพ่3ใบสุดท้ายนะ ไพ่ชุดนี้บอกว่า โห ผมขอเปิดไพ่ชุดนี้ว่ามันเป็นพลังงานเขากับคนนั้นเป็นพลังงานเขากับคุณ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไพ่ Wheel of Fortune ออกมานะครับ6ไม้9ไม้ Wheel of Fortune คือในพลังงานของเขาอะ พอเขารู้สึกว่าความแรงดึงดูดในความรักของเขามันมากพอเนี่ย ตามพลังงานนะเขาจะปล่อยคนฝั่งนั้นแล้วกลับมาหาคุณ ผมจะดูว่าจริงไหมนะ ดูดิคุณดูไพ่เอง เห็นปะ High Priest เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองเป็น High Priest หมายความว่าเขามีเรื่องในใจมีปมมีบางอย่างที่เขาปิดซ่อนเอาไว้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วความรู้สึกนั้นมันคือความสุขและความหวังใหม่ๆก็คือคุณ แล้วไพ่ชุดนี้มันชัดมากๆเลยว่า ตัวเขาเองมีการทิ้งบางอย่างไว้ด้านหลังแล้วมีการกลับมาหาคุณแล้วพลังงานคือการรักษา การได้รับการเยียวยาบางอย่างเพราะว่าแรงดึงดูดเรื่องความรักมันอยู่ที่คุณ นะครับแล้วผมเปิดไพ่ว่าพูดอย่างนี้ได้ไหมไพ่ High Priest คือฝั่งเขา เขามีปมบางอย่างมีเรื่องบางเรื่องที่ปกปิดเอาไว้ซึ่งเป็นความรู้สึกอยากมีความสุขที่เป็น The Star ในฝั่งคุณเป็นความหวังใหม่ๆในฝั่งคุณนะครับไพ่เล่าแบบนี้นะแล้วไพ่ชุดที่หยิบตอนแรกก็มี Wheel of Fortune 9 ไม้ 6 ไม้ด้วยเป็นพลังงานของการเปลี่ยนผ่าน นะครับเนี่ยผมเห็นไหม Wheel of Fortune เนี่ยเป็นพลังงานของการเปลี่ยนผ่านที่แบบสุดๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือไพ่ใน Random 199 นะครับ อ่ะมาดูกันว่าไพ่ชุดอื่นจะบอกอะไรนะครับขอไพ่ Romance Angel นะสัก3ใบ Delete your ex นะครับเขาอยากลบล้างพลังงานที่เลวร้ายในฝั่งของเขา นะครับในเรื่องราวของเขาในความ toxic ในคู่ของเขาในสิ่งที่เขาต้องไปเจออยู่นะครับเขาต้องลบล้างพลังงานนั้น ตัวคุณ Wedding คุณมีการไพ่ Wedding ที่ขึ้นฝั่งคุณอยู่นะความสัมพันธ์นี้ เห็นปะ Past life relationship คือคุณกับเขาเนี่ย past life มันขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันต่อให้มีอะไรมาขัดขวางครอบครัวเขาพลังงานอะไรบางอย่างรอบตัวเขามาขัดขวางอ่ะมันก็ไม่สามารถตัดโซ่หรือสายใยระหว่างคุณกับเขาได้หรอกครับ ตามหน้าไพ่เนี่ยเห็นปะ มันเป็น past life relationship อ่ะแล้วเขาต้องเปลี่ยนผ่านพลังงานตัวเองต้องยอม เพื่อว่า ต้องยอมกลับมาเพราะว่ามันเป็น past life อ่ะ มันเป็นคนเดียวในชีวิตคนคนหนึ่งที่ต้องเจอได้มันเป็นคุณไง ตามหน้าไพ่อะนะครับ แล้ว wedding มันเลยเกิดที่ฝั่งคุณจะแต่งคนเดียวได้จะอยู่คนเดียวได้ก็คือคุณ นะครับ มาดูไพ่ชุดนี้ต่อนะ ผมไม่ได้จับไพ่นะครับไพ่ทุกใบออกเองนะ Get more information เขาต้องมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างในชีวิตมีการศึกษาตื่นรู้บางอย่างในชีวิตของเขาเยอะมากนะครับ ฝั่งคุณ ไพ่บอกว่ามันก็แล้วแต่คุณเรื่องนี้มันก็แล้วแต่คุณนะครับคุณจะเอายังไงกับมันนะ เพราะว่าชุด A New Direction ความสัมพันธ์นี้มันเลือกใหม่ได้ หมายความว่าตัวเขาเองเอาเลือกใหม่ได้ตัวคุณก็เลือกเขาก็ได้ไม่เลือกเขาก็ได้แต่คุณเป็น past life กันนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะครับ Angel Therapy นะครับเทวดารักษาอะไรคุณทำไมคุณต้องมาฟังเรื่องราวนี้ คุณมันเป็นมาได้ยังไงที่ไพ่ Angel Therapy อ่ะ <coughs> ก็ขึ้นไพ่ Past Life Relationship เหมือนกัน เนี่ยดูดิ Past Life Issue ขึ้นซ้อนกัน2ใบแปลกมากๆคือไพ่ใบนี้บอกว่าเรื่องราวอดีตที่ส่งผลให้คุณเป็นในปัจจุบันให้เทวดาช่วยคุณจดจำปลดปล่อยเรียนรู้เยียวยาคุณจากอดีต นี่คือสิ่งที่ไพ่ใบนี้บอกนะครับปล่อยเรื่องราวนี้ให้จักรวาลเทวดาท่านเป็นคนจัดสรรนำพาให้กับคุณถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็น past life ของคุณยังไงเขาต้องกลับมาครับ ยังไงเขาก็ต้องวนเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้ นะครับ อ่ะ Heart and Soul นะ คุณได้ไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณได้รับการปกป้องจากพลังงานที่สูงกว่า หากสิ่งที่พยายามดูยาก แสดงว่าเขาอยากให้คุณหยุดนะครับและเมื่อคุณปล่อยทุกอย่างจะดีเอง นะครับนี่คือไพ่ใบนี้นะ ถ้าคุณพยายามมีเขาแล้วมันยากคุณปล่อยไปเลยครับ เมื่อเขาเป็นคู่คุณยังไงเขาก็ต้องกลับมาอยู่ดี ของที่อยู่ไกลแค่ไหนถ้าเป็นของของเรา ยังไงก็เป็นของของเราไม่ต้องไปพยายามนะครับไพ่ใบนี้บอกแล้วนะ พลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ